เอาแล้วครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel One The Win ครับผม วันนี้จะมาอยู่กับเกม WWE ทู เค ยี่สิบสอง กันเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมตช์ Elimination Chamber ศึกชิงเจ้าแห่ง Spear กันครับผม ไปลุยกันเลยครับ คือจริงๆแล้วไอ้แมตช์เนี้ย มันต้องใช้ นักมวยปล้ำทั้งหมดหกคนใช่ไหมอยู่ในกรงแล้ว ผมจะทำเป็นแบบนักทำว่า เป็นนักมวยปล้ำอ่ะที่ใช้ท่าไม้ตาย spear นะแต่ว่าในเกมอ่ะมันมีไม่ครบไง ในเกมเท่าที่ผมหาดูมันเหมือนมันมีอยู่แค่ห้าคนนะที่ใช้เป็นท่าไม้ตายอ่ะ ผมก็เลย มันขาดคนนึงไงก็เลย เอามหาเทพโอมอสเข้าไปไง แหมคนแรกครับโรแมนเรนส์ คือถ้าภาคถ้าภาคเก่าๆอ่ะมันก็จะมีไอ้ ไอ้ไลโน่ไง แต่ว่ามันไม่มีแล้วไลโน่ย้ายไปอยู่ Impact Wrestling แล้วนะ มันก็เลยมีไม่ครบ สุดท้ายผมก็เลยต้องเอาโอมอสเข้ามา เท่มากเลยนะ แต่ถามว่าชอบไหมเหอะผมก็ไม่ชอบหรอก <laughs> ผมว่ามันมัน overrate ทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยโคตร overrate เลย ก็จริงๆผมน่าจะเอาบล็อกเลสเนอร์มาแทนโอมอสนะ ลืมเลยแม่ง ไม่เป็นไรครับ และนี่คือนักมวยปล้ำที่ผมชอบมากที่สุด เดฟ บาติต้า The Animal ตุ้ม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  มันต้องมีพูด้วยอะ <laughs> นี่อ่ะพูอย่างเงี้ย โคตรเท่ ไปครับ มหาเทพโอมอสครับผม ยังไม่ได้ทำ รีวิวโอมอสเลยนะ ผมว่ามันเล่นยาก ด้วยความที่ว่าตัวมันใหญ่มากแล้วมันก็ มันช้าโทษทะ และมันก็คือมหาเทพอะ
Oh, this man here is simply looking to cause some hurt.
มันปั้มยังไม่ได้เลือกเลยแต่ว่า
We're about to conduct a little business
มันได้บทเด่นเฉยเลยกันนะ
with the Almighty.
ชนะบ๊อบบี้แรดลี่ด้วยมั้ง ที่ผมดูล่าสุดนะ Hell in a Cell
We speak often about the importance of the champion's advantage.
อื
When there's a title on the line in the Elimination Chamber,
มโอ เคครับตัวบาติ คือผมบังคับไอตัวบาติต้านะยังยังไม่ได้ออกมา
that advantage is completely irrelevant.
เล่น
The champion starts out the match, they have to go through the entire field. And if they're not one of the final two, they won't factor into the championship changing hands. The stakes are even higher because W W E's most destructive structure is often one of the final roadblocks
ในนี้ ที่ใช้เนี่ยน่าจะมีแค่เอกกับโรแมนเลนที่ว่าถ้าไม่ตายคือ
before WrestleMania.
spear จริงๆนะ แต่อย่างพวกบ๊อบบี้แรดลี่หรือว่าบาติต้าเนี่ยมันจะมีท่าอื่นอีกนะที่เป็นท่าไม้ตาย
Kneeing his way out.
spear มันไม่ใช่ท่าหลักเขาเรียกว่าเหมือนเป็นท่า signature ซะมากกว่า
Keeping in reversal on Lashley.
เอาละครับ
Lashley out of the
ดูด้วยว่าใครจะออกมา
Uh, this isn't gonna be good. Gutbuster across the shoulder. Filthy.
เออรวมถึงโกเบิร์กด้วยนะที่ว่า spear ก็ไม่ใช่ท่าหลักเพราะว่าท่าหลักมันจะเป็นไอ้ jackhammer นะอ้าวตัวผมออกมาเลยวะจะจบไวบอกวะ รอแล้วกันรอครับรอครับรอครับ
Deadlifting right there. The power. Superhuman.
ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอวะโอมอส อ้า
He switches it back around.
วมันเจ๋งจริงวะ
He is truly feeling it right now, as well he should.
เฮีย แม่ง มาถึงผมก็โดนอัดเลยแม่ง เอ้ย
Sometimes, Corey, we see alliances form inside the chamber. How can that affect the fate of this matchup? You need all the allies you can get in a match like this.
นั่งรอไว้ก่อนนั่งรอไว้ก่อนลุกขึ้นบาริต้า
Just keep in mind the person who helped you might be the next one to hurt you. You have to think long term from the start. Any two competitors can run the entire match if they play it properly.
เฮ้ยเฮียโดนหลอยว่ะ
We say it's every superstar themselves in there, and that's true, but it doesn't have to be that way until it's one-on-one.
โอ้
Check your face after that one.
เออเออ ไปเด้ลงเด้ลงเด้
One, two,
โอ้โกเบิร์กมาครับ
be here all day. Power.
โอ้ แข็งแกร่งจัดอะ
I think you're right. Rotating vertical suplex. Nicely done.
อ่าปล่อยครับปล่อยมันกดไปครับปล่อยมัน กดไป
And he manages to kick out at one. He's nowhere near ready to stop fighting.
Yet.
ยังไม่ได้เล่นแบบเต็มๆสักทีนะบาติต้าเนี่ยผมปลดล็อกจาก quest ไอ้ เรย์มิสเตริโออะแม่งกว่าจะจบ อ้าวโหยเราเราจะห้าวเกินไปแล้วเราจะห้าวเกินไป
Matter.
แหมกดเลยครับ
And shoulders are down. Still no end in sight here.
เฮ้ย ไอโอมอสแม่งได้ท่าไม่ตายแล้วอ่ะ
And Lashley gets swatted away.
โหดจัด โอเวอร์เลทสมชื่อจริงครับมหาเทพคนนี้ เฮ้ย
Look quickly to cover. Splash! What can he do here?
เฮ้ย
Heading back to the ring.
ติดบั๊กอ่ะโอ้โหเสียจังหวะเลยทีเนี้ย
Came down to a razor-thin margin. Kick to the abdomen. Put down face first.
ยังยัง
What a reversal by Reigns. Counters that.
โอ้
Reversal. Can he take
มึงเอาสักคนดิ โอ้ยล่วงไปแล้ว
Ruthless striking. He's absorbing some tough hits now. Yeah, Cole, but the Elimination Chamber is much more of a marathon than it is a sprint.
ปีนครับปีนครับ ปีนขึ้นไป
Dominator. He's ejected from the ring.
ปีนขึ้นไป ครับ
Is it enough? Two. Oh, he kicked out. He's determined to keep this matchup going.
รอ ยืนรอเป้าหมายว่าเราจะโดดไปหาใคร
Handle smash. And here's someone who can change the complexion of this match in a major way.
เอายังไงดีวะ
Whatever's playing here can't be good. No, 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 no. You're insane.
โอ้โห
You're insane.
แม่
Took a big chance from the top of the pod and coming up
ง จะโดดไปหาโรแมนเลนอ่ะแต่มันหลบได้วะ <laughs>
Making mistakes like that in the chamber.
แล้วผมต้องทำยังไงล่ะทีเนี้ย
Inverted backbreaker.
โอ้
Gotta find a way to get out of this. Nobody home on that. Lashley just got out of there.
เออ
That one around. Flips right to the throat. He's turning the tables.
เออ มั่วหมดครับตอนนี้
Delivered suplex. I powered out at two. I can't believe it.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Is he still in this match?
ผมได้ละ
Skin of his teeth. He may get the three count right here. This is it.
โอ้ยเกือบวะเกือบวะ เอาไงดีวะ
That sucked all the air out of this place.
เฮ้ย
Sees the finish line. This'll do it.
โอ้ยเกือบ เกือบโดนแจ็คแฮมเมอร์อะ ผมเกือบโดนแจ็คแฮมเมอร์
Saw that one coming. Turn out the lights just yet.
เออ
He could pin his opponent right here.
เฮ้ยกรรมการบั๊กกันหมดแล้ว
And he fights it off. That is just pure instinct at this
เมื่อกี้ผม spear ใส่มันเปล่าวะ
Get ready, Saxton. You might be the replacement.
โอ้ยโอ้ยมั่ว
To the kidneys.
อื
The back of the neck.
ม
What a chancery.
ต้องเอาคนออกจากคนหนึ่งครับตอนนี้
Face first. Check your nose.
นี่ Spinebuster
Looking for the victory.
one
There's two.
two
Are you kidding me?
อ่า
You're shocked, Cole. We all thought that was it.
อ่ารอผมปล่อยโรแมนเลนครับปล่อยโรแมนเลนเขาจัดการ บ๊อบบี้แลชลี่เสร็จแน่
Cut him in half. Reigns put his stamp on this one. Will it be? Think so. Looking for more damage here. Release back.
โหยไม่มีใครออกเลยครับมหาเทพทั้ง นั้น
Now he's been put on the defensive.
เออ โอ้ย
Driven down. Haymaker connects.
มึงอะไรวะ
Batista.
โอ้ย
Reversal after reversal. These two are ready for each other. Out of the ring and on the chamber floor now.
ยังยัง
Oh,
ใช้สมาธิเล่นอยู่
it's it.
นี่บาติต้าบอมไปดิ บาติต้าบอมไปดิ
Animal looking for it. Here it comes. Full Nelson locked in pretty good here.
บาติต้าบอมไปดิ
He's going for the pin. This could be it. Makes the cover.
ว่าเธอ
And they're still in this.
ก็รู้อยู่แล้วอะว่ามันไม่ไม่จบหรอกทีเดียวอะ
And for all the power that Batista possesses, he just could not keep him down for three.
<laughs> อ้าว นี่นี่หลอยดิหลอยดิ
Into the corner now. Counters. This could be an opportunity.
เออ โอ้
Dropped him with a big slam.
โอ้ยล่วงไปแล้ว
This could be the beginning of the end.
อุ้ย เอ็ดโดนใจแอนโชกสแลมวะ
Roper. Down with the jackhammer. He's got it. I am shaking my head in disbelief over how he managed.
อุ้ยออกแล้วครับ โอ้โหเชี่ยกูก็จะโดนด้วยสัตว์
Oh, look at it torture their opponent. Oh, this isn't gonna be good.
แม่งเมื่อกี้โดน โดนโอมอสถีบไปหลับเลยแม่งเอ้ย
This is truly
อืม อย่าเด้อเอ็ด
The animal looking for it.
มามึงมึง แม่งอะ
Here it comes.
มึงเพิ่งหลอยอะ
Leaving the ring now to explore the chamber.
โอ้ย
Out of the ring, what's his plan here?
หลับแล้วครับ <laughs> หลับไปแล้ว
Good night. Oh, that hurt. Oh, the kidney. Golly. Just punched him right in the mouth. Relentless. Enough already. This could do it.
เอาไงดีวะไปจัดการใครดีวะ
Oh, but how? How? This is insanity. Did you expect anything less?
Moves outside. What's the plan here? Edge delivers. And for the execution.
ปล่อยครับปล่อย รอก่อน
Oh my, still alive. Thought he had it. You gotta be kidding me. Uh-oh. The rated R superstar
หัวแตกไปดิโอมอสอ่ะ
And now Goldberg's got no wind left in him. For the win! Two, kick out.
เฮ้ย
Somehow, some way, he is still in this.
โหยังยัง ยัง
Counters with an attack on Omos.
โอ้ย
Definitely not where you want to be right now. Just carried like a rag doll here.
เฮ้ยโดนโรแมน แม่งเอ้ย
Slam. Bad predicament right here.
ยังยัง
Batista able to counter.
ไปเออ
Busted by the animal. Two. Oh, and a kick out. The muscle memory's got to be taken over now. Pure instinct to kick out before three. Stirring back to his does he get him here? No, he gets the shoulder up. All wrong. Got him set up.
ผมจะเก็บโรแมนนี่แหละ
Could be it, Cole.
จะเก็บโรแมนเรน เออ หลับไปแล้ว
Batista didn't waste time.
หลับแล้วครับ
And this has gotta be it.
น่าจะหลับแล้วนะ
Into the ring again.
<laughs> ทูเอ
Reigns,
อ
Reigns He's
Has
been eliminated. Goldberg able to
โอ้ยโกเบิร์กเอาวะ ทำไมผมใช้ท่า spear บาริต้าไม่ได้หรอวะ
Oh, that rake. That's not right, but effective.
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Oh, stomping away. I don't know if this is a good idea. This is gonna take more strength than he is.
ไป ยากนี่ กระทืบไป โอ้ โห
He thinks he has it. Oh,
โอ้ยโอมอสไปแล้ว
D D T.
เหลือสามคนนะครับตอนนี้
From the ground.
โอ้ไม่ทันว่ะ
Suplex delivered. This match may be nearing its limit. Not what you want to see by any means.
ไม่ทันทัน
Batista needs to find a piece to win.
เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะต้องมีท่าคอมโบของบาติต้านะ โกเบิร์กไม่ใช่ อืม Short arm back body drop scoop slam สรุปแล้วก็คือมันใช้ท่า spear ไม่ได้เหรอ มันไม่มีท่า spear ให้เลยอะ <laughs> อะไรวะ กะว่าจะใช้ท่า spear ของ บาริต้านั่นเนี่ย คือตัวจริงอะมันมีท่า spear ไง นี่ไง Spinebuster นี่ spear สาม Running Rope มีอยู่มีอยู่แต่ว่าเราต้องวิ่งเหรอ อืม
Him now. Right across the knee. Stretch. A steady charge here from Edge.
เดี๋ยวนะมันต้อง
You don't often catch.
วิ่งแต่ว่า โอ้โห
Is it enough for Edge?
จบแล้วมั้งโกเบิร์กอะ
And Goldberg just eliminated from the match.
โอ้โหจบดิ
Eliminated.
อุ้ย คือเอ็ดอะมันเก่งมากอะนะ
Smash.
ท่ามันโคตรโกงอะ
Receiving end. Batista showing it's not time for lying down.
แม่ง
It's time for fighting back. Headed to the top now.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร
From the top.
โอ้โหมันกดไม่ได้ด้วย
Batista is being taken full advantage of now.
ยัง ยัง
Edge cashing in on his game plan.
ยัง นี่นี่ได้บอกแล้ว spear นี่แหละโถ ทู
No, didn't get it.
เอาไม่เป็นไรครับ
He refuses to stay down.
ผมมีบาติต้าบอมครับผม
Are we gonna see it?
เฮ้ยท่าอะไรอ่ะอ๋อมีท่า submission ด้วยเหรอ
Both arms locked up.
เฮ้ยเจ๋งว่ะบาติ ต้าเอาเรื่องอยู่ว่ะ
That's something Edge didn't want to face. Oh, body is not meant to bend that way. For the love of God, submit.
อ๋อแม่งไม่ทันนะกดไม่ทันด้วย
He needs to find an escape route.
เฮ้ยมีท่า submission ก็ใช้ได้อยู่นะ
Nice. Caught the leg.
เอ อ
Clothesline takes him down. Forget about it.
รอรอรอขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
His eyes are fixated. He's looking to end this.
อืมครั้งที่ สอง
Here he goes for the win.
อื ม
Last man standing in this chamber match.
เฮ้ยผมเริ่มเล่นเป็นแล้ว บาติต้า น่าจะมันว่ะ
No doubt that was a match people will be telling their kids about for years to come.
คือมันแค่กดวิ่งแล้วก็กด
Here's another look.
อาร์ สอง สี่เหลี่ยมมันเราไม่ต้องกด O ถ้ากด O มันจะเป็นบาติต้าบอม ถ้าอยากจะใช้ถ้าอยากจะใช้ spear นะ ใช้ได้ใช้ได้แล้วผมต้องลองฝึกเล่นบาติต้าก่อนนะ น่าสนุกอยู่
Here is your winner, the
<laughs> ชนะครับผม The Animal Batista
They just won a very important match.
ยังไม่ค่อยคล่องมือเท่า ไหร่นะ
They are riding high on this win.
ต้องฝึกเล่นหน่อย ยัง
This celebration might carry on the rest of the month.
ท่า ยังไม่รู้เลยตอน แรกอะ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับ